หวัดดีจ้า บ่ได้เคยออกคลิปนำเขาดอก แต่ว่าอยากอัดวิดีโอมาให้หมู่ฟังนะ มาให้หมู่เบิ่งอะนะ ว่าเจ้าของน่ะ เสื้อมันเป็นตะขอ แล้วบาดนี้ตะขอมันหลุด ก็คือว่าเว้าง่ายๆว่าด้ายมันขาดนั่นล่ะ ก็เลยว่าสิเอาเฮ็ดจั่งใด สิท่าไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็คือสิโดนโพดล่ะ ก็เลยว่าอยากนุ่งอยากใส่จั่งซี้นะ ก็เลยสิหาเข็มกับด้ายมาใส่ มาอันนี้ตะขอ มาหยิบตะขอเอง คันสิเอาไปร้านเขาก็สิพอกระเทินโพด ถ้าแม่นบ้านเฮาเอาไปซักของส่ำนี้ก็เอามาร้านเนาะ ก็คือสิว่าเฮ็ดบ่เป็นจั่งซี้นะ เจ้าของก็เลยว่าเรื่องนิดๆหน่อยๆส่ำนี้ก็ซื้อเข็มกับด้ายมาหยิบเองแล้วก็แล้วจั่งซี้นะ ก็เลยว่าไปซื้อเข็มกับด้ายมาหยิบ อยากสิเว้าให้ฟังว่า คนที่คิดว่าของขายหรือของอิหยังก็ซ่ามที่อยู่เมืองนอกน่ะ มันดีทุกอย่าง มันบ่แม่นเด้อ ของบ้านเฮาต่อให้ราคาถูกๆ แต่คุณภาพมันดีกว่าทางนี้หลายเท่า บางอย่างของบ้านเขาแม่นอยู่ เฮาซื้อแพง แต่ถามว่ามันแพง แพงด้วยคุณภาพ หรือว่าแพงแบบว่าเศรษฐกิจเขา เมืองเขาก็บ่รู้ แต่ว่าที่แน่ๆ ของบ้านเฮาน่ะ ของเล็กๆน้อยๆที่เฮาซื้อน้อยๆ ถูกๆตามตลาดนัดน่ะ คุณภาพมันยังดีกว่าเด้อ อันนี้ซื้อแบบในร้านในห้างแบบอย่างหรู แต่ว่าอยากให้ไปเห็นคุณภาพของด้ายกับเข็ม ซื้อมาแล้วบ่รู้ว่าหยิบตะขอ อันตะขอตัวเดียวนะ บ่รู้ว่าสิอยู่ได้โดนส่ำใดเด้อ แต่ว่าสิพาไปเบิ่งด้ายกับเข็มที่ซื้อมา บัดนี้ก็เลยว่าคิดฮอดบ้านเจ้าของอะนะ ก็เลยเอามาเว้าให้หมู่ฟัง จั่งใดก็สิพาไปเบิ่ง เอาจั่งซี้ละกันเนาะ เพราะว่า แป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าเข็มกับด้าย อยากให้เบิ่งเข็มกับด้าย เฮ็ดจั่งใดเนาะ เอาจั่งสิกลับคืนไปได้ เอาเดี๋ยวเด้อ นี่ค่ะ อันนี้ นี่คือด้าย ด้ายที่ซื้อมา สิหยิบตะขอตัวเนี้ยค่ะ นี่ค่ะ คือสิหยิบตะขอตัวนี้ นี่ ตะขอตัวนี้มันหลุด บัดนี้สิหยิบตะขอแค่ส่ำนี้ ก็เลยคิดว่า เอ้ย สิเอาไปร้านเขาก็บ่พอกระเทินน่ะนะ ก็เจ้าของก็อยากนุ่งนำแน่ ก็เลยว่าเอาซื้อเข็มกับด้ายมานี่ เอานี่ นี่ด้าย นี่เข็ม เข็มก็โอเคค่ะ เข็มนี่ก็คือเข็มบ้านเฮา คือเข็มบ้านเฮาทุกอย่างเนาะ แต่ว่านี่ด้าย เอาด้าย อยากให้เว้าให้ฟัง ก็คือว่านี่ด้ายค่ะ ซื้อมาอยากจะบอกว่า เฮ็ดจั่งซี้ก็ขาด มันสิหยิบได้บ่ล่ะนี่ ค่ะ นี่แหม ซื้อเข็มมาเด้อค่ะเบิ่ง ด้ายส่ำนี่ล่ะ ดึงจั่งซี้ก็ขาด เราสิไปหยิบอีหยังล่ะนี่ เอา หยิบอีหยังมันจั่งสิอยู่ให้ แต่ตะขอตัวน้อยๆ มันก็สิบ่อยู่ให้ เอามาซ้อนกันสามชั้น สี่ชั้นบ่ ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวสิลองหยิบเบิ่ง <laughs> ถ้าเป็นจั่งใดสิเว้าให้ฟังเด้อจ้า มันเป็นตาอยากหัวเรื่องของเรื่องนั่นนะ ก็เลยเอามาเว้าให้ฟัง ก็เลยเอาแบบว่า เข็มเนี่ย ก็เลยสิเอามาหยิบ ก็เลยสิมาหยิบชุด ก็บ่แม่นหยิบอีหยังมากมายดอกค่ะ หยิบแค่ตะขอมันซื่อๆ นี่ นี่ตะขอสองอันนี่ที่ว่ามันหลุดน่ะ ด้ายมันหลุด ก็เลย เอ้า ไปซื้อมาแล้ว หยิบ ด้ายบ่มั่น ก็ลองหยิบเบิ่ง ปะทามันอาจสิมั่นก็ได้ แต่ว่าซาแต่ดึงเบิ่งซื่อๆ น่ะ ขาด ของดี ของบ้านเขาเจ้า ของเมืองนอกค่ะ สวัสดีค่ะ